ช่องพัดอินเดอะบล็อกนะคะว่าเราจะมาแกล้งพูดคำว่าฮอยย๊ะ แล้วก็ถ่ายคลิปหลุดด้วย นี่นะคะเพื่อน อยู่ในห้องเป็นเด็กเรียนอยู่ข้างนอกเป็นเด็กเกม
อีนี่ยักษ์
เฮ้ย
อียักษ์มันลิง
ฮอยย๊ะ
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 คนบ้ามาจากไหน
ใครแกจะอยู่ใครบ้า ไม่ถามตอบดิใครถามใครอยู่ตอนกี่โมงถามใครถามพวกแกนั่นแหละ5 โมง
ฮอยย๊ะ
5 โมงเหมือนกันเลย
ฮอยย๊ะ
มึงไม่ต้องพูดบอกฮอยย๊ะได้ไหมมึงพูดไม่เป็นมึงไม่ต้องพูด
ฮอยย๊ะ
มึงไม่ต้องพูด
ไกลเลย
ฮอยย๊ะ
นอกจากการ
โอเคเราไม่พูดฮอยยะโมยยูก็ได้แล้วบัว
ฮอยย๊ะ
ไอถ้าพูดอีกก็จะต่อยอีกรอบ
ฮอยย๊ะ
ไอบัฟฟาโล
ฮอยยะฮอยยะฮอยยะ
ถ้าพูดอีกก็จะต่อยอีกถ้าพูดอีกก็จะต่อย
ฮอยยะ
อะไร
ฮอยยะ
มึงจะดูลูกกูดิ
หมายถึงว่าไม่ต้องตายโอเคไม่พูดแล้ว
เนี่ย
ฮอยยะ
การสลับตัวได้นะ
ฮอยยะ
การสวิตช์ได้นะ
ฮอยยะ
ไอมามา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 
ฮอยยะ
ไอมามา
ฮอยยะ
ไอมามา
ฮอยยะ
ฮอยยะฮอยยะฮอยยะ
ฮอยยะ
เอ็งโยหังโอ้ยไอ้ทีวะ มันไม่กล้าไม่กล้าฆ่าหรอก
ฮอยยะ
ขนาดแค่กามันยังไม่กล้าพูด
ฮอยยะ
พูดอีกไหมพูดอีกทีดิฮอยยะฮอยยะฮอยไอ้เกมไม่ต้องพูด
มันเห็นว่าปาก
ฮอยยะ
ฮอยยะฮอยยะฮอยยะ
มันเริ่ม